ลูกอ่ะ ฝากให้พ่อน้ำถุงนี่ ไปดิ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเขาเข้าขึ้นไปกราบไปไหว้กันเลย ไปเนาะ คือ นางเรียนกันนี่คือในเพิ่นมาบะมาแกะเนาะ เดี๋ยวสรุปแล้วสาวสวย ไปให้ลูกไป สวย สมอย สมอย มีเลยบ่มีอาหารปลาเนาะ บ่มีมีแต่ปลา
ไปเบิ่งสิง
เบิ่งสิงอยู่ใช่ลูก
นวลน่ะ
มาแม่พาไปเบิ่งมาไม่ปลาขึ้นเข้าไปกราบไปลูกไป โธ่วันนี้เนาะ เปิดภาพมาเพื่อพี่น้องเอ้ยรถสะดุกสไลด์อยู่ใส่เนาะวันนี้พี่ อ่ะกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุสุคนเด้อเนาะกะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญ บ้านนาพ่อพี่น้องเอ้ยมา ทำบุญอีกแล้วเนาะ ขี้ต้มลูกล่ะ พ่ออุ้มก่อน
สบายดีกันลูก
สบายดีก่อน
สบาย
สบายดี
สบายดี
เออ
ไป
เลยน้องน้ำชัยสีชมพูตั้งมาดิ ผ่ากับสีชมพู มา ประกาศไหว้พระธาตุโพนเด้อพี่น้องเอ้ย คนใดเข้ามาชมคลิปเนาะเอาบุญน้ำกันเนาะอันนี้เพิ่นสร้างใหม่เด้เนาะ โอ้ประตูโค้งนี่ อ๋อ โอ้ งามงามให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิสร้างใหม่ได้เนาะ ประมาณโดนเติบเลย <laughs> จนแล้ว
สบายดี
พายายมาทำบุญมานี่ให้พญาโดค่าหาย
มาทำบุญ โอ้ ยกดเงินนี่
ไปไป โอ้เนาะ บุญก็ มันขายเครื่องขายของลายไปพี่น้องเอ้ย ป้าบัวซ่าเอาคันเบง เนี่ยเพิ่นกำลังเห็ดอยู่
ไม่มันมีเนาะ
ได้เพิ่นกำลังนิบได้ไหมนะพุ่นอ่ะ
บ้า
มาถะกัน พุ่นอะให้กำ กำลังมัดอยู่เนาะบ่ทันคนหลาย ไปไปซะบ้านนี่นะป้าอันชื่อคันเบงกัน ดูดีได้มีคนเอาแล้วบ่ ดูมีคนเอาแล้วบ่ อ๋อน้องไม้เด้ไปหาเลยค่ะ เอาไม่ใช่มาหรอก เอา3 กรัมเลย คือ
แป๊บนึง
<laughs>
ฮะเอ๊ยยืนเบิ่ง เบิ่งก็บ่แล้วแล้ว
พร้อมจังโดยตอนห้าสองพัน
ของเก่ามีแต่เนาะ
ขอบใจไปทำซ่าลูกไป ไปเดี๋ยวเฮาคือเฮาเข้าก่อนนั้น ลุกก่อนลุกเนาะ ค่อยๆเข้าก่อนเด้อ เดี๋ยวนั่น จะต้องทิ้ง ฮัลโหล ไป ว่าเดี๋ยวนี้พาลูกไปบ่ โอ้ไปบ่พาลูกไปพูดบ่ครับ โอ้
อยู่เนี่ยมันบ่ฮ้อนนะ
โอ้ ไปบ่
ไปเบิ่งสิง
ไปป้าพาไปให้ไปหน่อยหนึ่งไป ไปไปไปเลยใช่ไปพาไป ไป มา วันนี้คนมาลาย โอ้น้องพิงยังว่าเบิ่งนี่
อันนี้ไม่แล้วแก้วแก่นสัทธาบุญนี่ครอบครัวของพ่อออกคิดมาจากบ้าน ปลาไหลเมือง สะพังทองแขวงสะหวันนะเขตมีปัจจัย50,000 กีบท่านไปแล้วขอให้เป็นท่านแก้วท่านเป็นจิตประทาน โดนบันดาลเอาสู้เขาเด้อนะครับต่อไป
ไม่ตู้คือเป็นไม่ตู้ค่ะ
ก็ย่างมาก่อนเฮาเลย
อ๋อ
เราไปใส่เลย
ตู้หันกว่าเฮาอีกไงตู้
เราห้ามไปซื้อตรงไม้น่ะเราย่างมา
เราไปยังไปซื้ออาหารปลาไปปล่อย อ๋อ พักผ่อนก่อนฮอด มาช่วงเที่ยงเลยเนาะ เขาไปกราบไปไหว้สิได้สามรอบอยู่บ่แหละครับ เอาลงไป ให้แม่ตู้นะเอาอันนี้ไปฝากไปตู้ปะ ฝากไปตู้ปะ ตู้อ่ะฝากให้พ่อน้ำถุงนี่ ไปเลย เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเขาจะเข้าขึ้นไปกราบไปไหว้กันเด้อ ไปเนาะ คือ เพิ่นนั่งเรียนกันนี่คือในเพิ่นมาบะมาแกะเนาะ เดี๋ยวสรุปแล้วสาวสวย ไปให้ลูกไป มา ไหว้ ก็ได้ เรื่องสิมาแก้ก็มาวะเนาะอยากแบบ มีอธิษฐานแบบว่าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปใส่จะไปจุดไปลูกไป จุดไป หอนแหงขนาดเลย ตอนนี้ เขาได้บ่ลูก เดี๋ยวป้ายืนถ่ายอยู่โฮมไปเด้อ แดดฮ้อน ใครลูก ไป
คนมันแค่ว่าตอน
ไปละเข้าวัดหน่อยไปกราบไหว้ได้ลูก ไปกราบไหว้ได้ปะ กราบไหว้ได้เจ้ามา จับกล้องให้ป้าพี่อยู่โฮมไม่ดุ เห็นมาโฮมให้ก็ได้นี่ เดี๋ยวเข้านี่มาลูกมันออกมาแล้วก็เขาเข้าต่อไปยืนอยู่โฮมมึงไป มีลม นี่ด่านนางโน่นนะนางอธิษฐานได้ นี่แหละมายืนฟังพี่ นั่งลง ถูกไหม น้ำชายขอภาพในลูกหน่อยนึง ว่ายืนพี่ลูกอ่ะ อดีตลงเขากัน
หนึ่งสองสาม
เรื่อง เออ เออ โอเคกันนะ thank you.
มาลูกมา ทำซายลองดูบังดูลูกเจ้านะสิมีเสียงดังคือเพิ่นอยู่บ่ แต่เพิ่นรูปหลังบงบงเลย คนดังเลยเพิ่นคนมีบุญวาสนา เออ ดังคักดี <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองให้น้ำชาลูกเบิ่ง น้ำชาลองดูละบัดนี้ลองนุบเลยลองดูเบิ่งดูอธิษฐานดู สวย สมอย <laughs> หามาลองดูลองป้าลองดูป้าก็สิมีเสียงคือเพิ่นอยู่อะ เนาะ โดย สมอย บ่มีเลยเนาะ ป้าอายเพิ่นมันรูปหลังมุงวงมันเฮารูปแบบบ่มีเลย ค่ะนี่ หอนแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยจะออกไปหาทั้งน้องพิงก่อน เอาแต่น้องพิงมากะมาไหวขึ้นมานี่บ่ไหว เดี๋ยวน้องพิงไป จิบซื้ออาหารปลาไปเล่นไปลูกไป ถ้าเกิดฮะไปถ่ายรูปแบบลูกย่างผ่านเลย ไป ลุงเลยหาลุงดู ไปไม่ตู้ค่ะ เดี๋ยวผมไปตู้หัวไปเอาดอกไม้นะไปตู้ไปให้ลุงมาไปตู้เรา ไป คนกำลังลังมาเนาะ เฮ้ยน้องพิงผู้น้องพิง ไปใช่ลูก ผมมีอาหารปลาเนาะ
มันบ่มีว่าหยัง
ผมมีแต่ปลา
ไปเบิ่งสิง
เบิ่งสิงอยู่ใช่ลูก
นวลน่ะ
มาแม่พาไปเบิ่งมาไม่ปลาขึ้นเข้าไปกะไปลูกไป อีหล่าอ่ะอีหล่าอันฮ้อนนะลูก
ถ้านั่นเด้อเดี๋ยวปลาไปนั่นแป๊บนึงเด้อ โอเคปะ
ปกติเพิ่นสิมีอาหารปลาเนาะ
เอ้ยอุ้มไหวบ่เอ้ย
ไปเอ้ยไหวบ่เอ้ย ไหวบ่ ไหว
เดี๋ยวนั่นจะพา เดี๋ยวขึ้นไปอันนี้ก่อน
ไปโอเค ไป เฮ้ย ไหวบ่เอ้ย มา ฮะ เบิ่งสิงบ่ลูกบ่ น้องพิงก็เบิ่งสิง พาน้องพิงไปเบิ่งสิงก่อน ไป โอ้ เบิ่งสิงบ่ลูก ไป เอาไปให้แม่นแม่ข้าวผูกแขนให้ป้าเอ้ยใช่ปะเดี๋ยวไปผูกแขนถ้ามีรู้จักกันเนาะ รู้จักกันเนาะไป ไอ้แม่ข้าวผูกข้าวอันผูกแขนให้ปะ นี่ โอ้ ผูกแขนให้น้องเพลงอยู่ดีไม่แห้ง โอ้ย กูไปผูกแขนหนูปะ โอ้ตู้แขก เธอนั่งบอกให้ผูกแขน ไปผู้เดินนั่งผูกหัวคนบัวซ่าผูกปะ บัวซ่าผ่าผูกแขนปะ โอเค พี่ลูกละถอดเกิบก่อนลูกละ อุ้ยลูกละ <laughs> ไปตู้ให้ลูกเอออยากไปตู้ผูกแขนให้บ่ โอ้ยตู้ราคานับเงินเลยลูกละ คาเวีย นี่นะตู้เด้อ บัวซ่าผ่าผูกแขน เกิดวันอาทิตย์เอ้ยใช่ได้วันยัง
วัน จันทร์ วันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์สียังแม่ เสาร์สีเหลือง
วันเสาร์วันที่28
โอเคดูละเมื่อไหร่แม่ผูกหายลูกเด้อแล้วก็ นี่5,000ที่เป็น20,000เนาะ อ่ะแม่ผูกให้มะ ละทุจ้าเด้อเด้อ เด็กถุงกันเด้อเด้อ นี่ลูกละเลือกที่ทำ เอาลงมือลงมือลงมือ เออ หายมือขึ้น ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข่าเด้อ ขอให้น้องพิงของแม่เป็นเด็กดีได้อลูกเด้อ ใหญ่มาให้เป็นผู้ผู้ดีเด้อ บอกแม่แม่บอกยังให้ฟังควบเลยเด้อ <laughs> อีหล่าอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ ขออีหล่านอนรับกลางค่ำกลางคืนกับบ่หายน้องพิงหายห้องเด้อลูกเด้อ โดย อ่ะ นุ่มมือนี่ทุจ้า เอ้ยไป้าบันนี้ป้า ป้าเอ้ยชายเอ้ยชายก็ผูกเลยบ่มาผูกอยู่เฮือนเนาะ มาผูกอยู่เฮือนบ่ลูกป้า ป้าป้าป้า พ่อลูกหลานพ่อกัน มาแม่มัดเชือกนี่ให้ก่อนมา เชือกน้องพิง ไปโอเควันนี้ มาบูชาเอาผ้าแขน อ่ะมีแต่ว่าเดี๋ยวไปหาลุงก่อนนะเอ๋ยปะ ไปหาลุงก่อนเนาะ
ไม่ตู้เลยค่ะ
เอ้ยไปตู้น่ะเรา กราบไหว้อยู่ด้วยกราบไหว้ให้หายไปเนี่ยโลคาอยู่ โอเคใช่รอขาลงนะลูก ไป
ไปเรื่องเอาไปลูกไปลูกจะเอาตัวไหน
หลังป้าพี่ดุ
หาอย่าใกล้ป้าหลายลูก
เฮ้ยเรื่องผีมาเรื่องผี
ตาเนาะเอ้ยอันนั้นตานั้นสั้นเดียว
บ่ปลาเนี่ยเฮากินปลาเฮาบุกเอาลูกเฮาต้องเอาตัวที่เนี่ยเฮาบุกกินแต่บ่อยลูก
จะเป็นงามเลย เป็นตะแพง
แท้
เนอะจะ
นี่แก ป้าเขาเจ้ามาลูก
บ่มีนั่นบ่บ่มีอาหารบ่
บ่มีอาหารมีแต่ไปบัวซ่าคน
อันนี้แหละ
โอ้ไปลูกไป
ไปเอียนไปเบิ่งเอียนไป
ไปปล่อยไปให้ลูกพี่
ป้าแล้วไปยังป้าเรา
ป้าแล้วก็บ่ไปแล้วลูกเราขายของอยู่
ป้าแม่นุ่มกินแล้วลูกเด้อ ป้า แม่นุ่มกินแล้วนุ่มให้ปลาลูกเด้อ
ไปปล่อยใกล้ๆใกล้ๆห่มนะไป เฮ้ยพุ่น
ไปใส่
เอา นี่พี่นี่มาพี่ อย่าไปพาลูกอยู่ได้ไหน
กลางจ้องนี่ก็ได้ป้า
เอานี่ได้นี่ได้
เอาลงมาไล่มันสูงมีคนไหล นี่ ไอ้ใช่ยังมาพี่ มา เห็นว่าปลากินนะ เห็นป่ะ ไอ้ท่าปล่อยไว้ดูเพียนนะ ไอ้บอกกันเถอะ เดี๋ยวมันไม่แก้ให้มัน แก้ให้อีกเด้ออย่าจกเด้อลูกเด้อ จกเด้ออ่ะ จกไว้ลูกอ่ะ จับไว้จับไปเอียนน้ำไอ้ไข่ ไปเด้อ โอเค ได้ กินว่า แม่ไปแล้วเย้ไปแล้วปะมานี่ปะเอาลูกอ่างไปที่ขยะปะ ปะ เออหนุ่มให้ป้าลูกอ่ะปะ เอ้ย ไป หนุ่มปะ ไปอยู่ห้องลูกปะ หนุ่มบอกกินก็ได้ โอ้ย ปลากินก็ได้
นั่งพักอยู่ห้องก่อนลูกเมื่อย ฮ้อน
ฮ้อน
มึงเด้อมื่นเด้อ
ยาให้
ไปลูกไปถ่าไม่ตู้อยู่พุ่นไป
พี่มาพี่เลยจ้ะ บ่ได้ บ่ได้ ไปบอกป้าว่าเมื่อกันเด้อ
<laughs> เนาะบ๊ายบายลูกบายกันเออ เนาะ
โดย
เนาะ
เออไปกันเด้อ ไปกันเด้อ ไปเบิ่งสิงก่อน
เออ ไปเบิ่งสิ่งก่อน
ไปใช้สิงน่ะ
แล้วเบิ่งแน่ลูกก็บ่ได้ถือโคมเลย
แม่ไล่ตาอะไร เฮ้ย โอ้ โมมี่ ไปไปไป อยู่โฮมนะลูกนะอยู่โฮมกับเบิ่งสิงนะลูกนะ แม่ตู้หุ่นแม่ตู้เบิ้ลแม่ตู้แล้วใช่ เดี๋ยวเราให้เจ้าน้ำลายอยู่ปะ เออบ่ไหวแล้ว
เฮ้ยนะวะ
พี่
ล่มไหมลูกล่มไหน อย่าไปเฮ็ดป้ายเพิ่นน่ะ
เอาไม่ใช่ปะ
ไป
ป้าจะอุ้มมา
มา
ไปวันนี้ออกแล้ว ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฮ้อนเนาะ
ฮ่าแหม ผมเป็นแบบ จักชิเลาะเบิ่งอีหยังเนาะ หิวข้าวอยู่บ่
เออในตู้เรื่องนั้น
โอ้ยตู้อยู่ห้านเสือ
หานั่งพักผ่อนก่อนปะ
ไปไป หาน้ำเย็นๆกินก่อน
ฮ้อนฮ้อน บ่ไหว
ใช่ห่านที่เราเคยกินตะกี้อยู่คือบ่เห็น
พูนพูนคุกขามพูน
เออ
จำได้แต่คุกขามก่อน
บ่ไปเดี๋ยวไปพูดน่ะไป
ไปเอารถได้ปะเอารถมาใกล้พวก
นี่ ฮอนแห้งขนาดเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ สุดๆเลยทำทรายว่ะ มาทำบุญกับแม่ตู้หลานสาวเพื่อนพี่น้องเลย กับน้องพิงบ่าวทองมีมานี่ เราจะไปหาห่านหมองนั่งกินข้าวกินน้ำก่อนจะสิกินหยังได้แม่ตู้กันเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเพื่อนพี่น้องเลยพอน้ำพิงกับน้ำพิงไปเอารถมาจอดอยู่ใกล้ๆก่อน จังไรก็เพื่อนพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกับขอขอบคุณขอบคุณทาง FC เบอร์สู่สุคนเด้อที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับบ่ขามโฆษณาเนาะ คนใดเข้ามาเบิ่งคลิปในครั้งนี้ขอให้บุญในครั้งนี้ขอให้กลับคืนหา FC เป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุสาธุเอาบุญนำกันเนาะโดยคลิปนี้ไปแล้วสบายด
สบายดีป้าดุงพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ี โดย
บ๊ายบาย